หลังจากที่ทำมา
นี่เพิ่ง1 เดือนกับ10วันเอง
อ๋อแต่ถือว่ายุบเร็วนะพี่อืม
ใช่แต่ถ้าในแง่ว่าโอเคสำหรับการที่ทำมาแล้ว1เดือน10วันได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค
อืม
happy มาก
อืม
ปี 2022 แล้วเขาไม่บูลลี่กันแล้วเชยไม่ทันสมัย
อืม อืม
เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือกฎหมายเขาออกมาแล้ว
อืม
เงินมีพอหรือเปล่าไปบูลลี่คนอ่ะ
อ่ะ ยกหน้าใหม่แล้ววันนี้กลับมาด้วย
ยังไง
อ๋อหน้าใหม่หน้าใหม่เออ
เออ ดาราหน้าใหม่ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเพิ่งเดือนกว่าเองนะ
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่ายังไม่ได้แบบออกมาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้มันแบบว่าแบบเข้าที่จริงๆก่อนเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยตอนที่เราทำเนี่ยมันเดือนเดียวเอง
อืม อืม
ใช่ไหมพอออกมาปุ๊บมันก็บวมบวมมากด้วยบวมมากด้วยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือเราไปทำที่เกาหลีเราก็
อืม
มองว่าโอเคมัน ก็น่าจะแบบสัก3เดือนน่าจะแบบว่า เข้าที่ได้เร็วครั้งนี้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจะให้ชัวร์มันต้อง6เดือนนะครับหลายๆคนที่เอาใจช่วยอยู่รอนิดนึง <laughs> รอนิดนึง
อืมอืม ค่ะ เอ อ ตอนนี้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วหลังจากที่ทำมา
นี่เพิ่ง1 เดือนกับ10วันเอง
อ๋อแต่ถือว่ายุบเร็วนะพี่อืม
ใช่แต่ถ้าในแง่ว่าโอเคสำหรับการที่ทำมาแล้ว1เดือน10วันได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค
อืม
happy มาก
อืมอืม
happy มากเพราะว่าคือตอนที่ทำเนี่ย ประมาณสักตอนที่อยู่ที่เกาหลีประมาณสักวันที่5ก็ออกเที่ยวแล้วครับ
อืมอืม
ค่ะ
เที่ยวในวันที่3ด้วยซ้ำ
เออ
เพราะว่าคือ
ที่นู่นไม่มีพักฟื้น
ก็นี่แหละคือการพักฟื้นของเขาคือแบบ
เออ
ใช้ชีวิตเลย
คือใช้คำว่าอะไรเนี่ยมันช้ำน้อยมาก
อ่า
เออ
แล้วบวมก็น้อยมาก
อืม
จนเราก็แบบว่าเราก็โอเคเราก็ใช้ชีวิตสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยที่นั่น หลักๆเลยที่เราแก้นะครับก็อย่างที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าคือจมูกเนี่ยเอาเริ่มจากเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นที่เราทำเพราะว่าอะไรเมื่อ2ปีที่แล้วเราทำเพราะว่ามันใหญ่มาก
เออ
มันใหญ่ตามอายุมันใหญ่จนแบบว่าคือของผมไม่ได้เรียกว่าทำเพื่อเสริมหล่อนะ ผมทำเพื่อแก้ไข
อืม
เพราะว่ามันใหญ่จนกวนใบหน้าจนเกินไปนะฮะสุดท้ายแล้วเราก็ทำพอทำเสร็จแล้วเนี่ย วิธีการทำในครั้งแรกของเราเนี่ยเราอาจจะเลือกผิดวิธีเพราะว่าเราใช้เป็นวิธีว่าไม่ได้เปิดโอเพนนะครับแล้วก็เป็นการตัดปีกแล้วก็เสริม
อืม
ซิลิโคนเข้าไปเลย พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะดูยังใหญ่อยู่
อืมอืม
ยังเป็นแท่งอยู่เพราะจริงๆแล้วคือของผมเนี่ยวิธีการแก้ที่ถูกต้องที่สุดก็คือเป็นคนที่จมูกมันบานออกมามากแล้วก็ปลายจมูกตรงเนื้อฮัมเนี่ยไขมันมันเยอะ
อืม อืม
วิธีที่ถูกต้องที่สุดก็คือการเปิดจมูกเขาเรียกว่าการผ่าแบบโอเพนนะครับเพราะนั้นก็คือจะเป็นการ
อืม อืม
ผ่าตรงนี้แล้วก็เป็นการผ่าจากข้างใน
อืม
เพราะนั้นคือมันจะไม่มีแผลอะไรให้เห็นเลยนะฮะแล้วก็คือก็ไปรักษาที่นู่นเสร็จแล้วเนี่ยตอนก่อนที่เราจะไปเนี่ยความจริงผม consult กับคุณหมอที่เกาหลีมาเนี่ยประมาณ ปีกว่าแล้วนะเพราะว่าหลังจากที่เราทำครั้งแรกไปเนี่ยประมาณสัก8เดือนเราก็เริ่ม
อืม
consult กับทางเกาหลีแล้ว
อืม
ว่าเราอยากจะแก้มันต้องเป็นเคสอะไรยังไงบ้างนะฮะคุณหมอก็อธิบายให้ฟังว่ามันก็เป็นเคสที่ค่อนข้างยากเหมือนกันในการแก้
อืม
นะครับก็ ของเรามันคือมัน มันดันมีการผ่ามาแล้วครั้งหนึ่งเพราะนั่นคืองานแก้เนี่ยถือว่าเป็นงานยากสำหรับคุณหมอต่อให้เมืองไทยหรือต่างประเทศก็ถือว่าเป็นงานที่ยากนะครับแต่ว่าสุดท้ายคุณหมอก็บอกโอเคมันมีวิธีการก็คืออย่างที่บอกก็คือ
อืม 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 อืม
open จากข้างใน
อืม
ทีนี้ของผมอันเดิมเนี่ยถ้าหากว่าได้ดูรูปอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับรูปแบบที่ไม่ได้ใช้แอปนะถ้าหากว่าคุณได้ดูกันบ้างเนี่ยนะครับ
เออ
มีไงคือมันมีบางสื่ออะเอารูปตอนที่เราไปเกาหลีอะแล้วก็บอกมาอัปเดตกันหน้ากอล์ฟ
เออ
เบญจพลล่าสุดซึ่งมีรูปใหม่อยู่รูปเดียวที่เหลือรูปเก่าใช้แอปทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย คือที่ต้องใช้แอปเพราะอะไรเพราะว่าอันเก่าเนี่ยฮะตรงนี้มันจะใหญ่มากเป็นแท่งมาก ตรงนี้มันก็เลยเป็นร่อง
อืม
ถ้าจำได้
อืมอืม
ตรงนี้มันจะเป็นร่องฮะ วิธีการแก้เรื่องการเป็นร่องก็คือคุณหมอทำให้ทำ Endotine เพราะฉะนั้นคือการไปทำครั้งนี้ไม่ได้ทำแค่แก้จมูกแต่ทำ Endotine ด้วย Endotine เนี่ยคล้ายๆการดึงหน้า
อืม
แต่มันไม่ได้เป็นการผ่าหรือดึงนะฮะ Endotine มันคือมันจะเป็นเครื่องมือมันจะเป็นอุปกรณ์อันเล็กๆนะฮะใสๆเขาจะผ่าประมาณแบบไม่เกิน1เซนนะฮะปกติ Endotine จะทำได้5จุดที่ใบหน้าเรานะมีตรงกลางนะครับแถวๆหน้าผากเขาจะทำอยู่ในไรผมนะครับ มีตรงนี้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะทำด้านข้างสำหรับคนที่อยากจะดึงทั้งหน้า
อืม
ของผมไม่ได้อยากดึงทั้งหน้าของผมวิธีที่จะต้องแก้ก็คือว่าแก้ร่องตรงนี้ คุณหมอก็เลยทำ Endotine ตรงนี้ให้
อืม
เพื่อดึงตรงนี้ขึ้นไป ไม่ให้มันเป็นร่อง
อ่า
เติมตรงนี้หน่อยหนึ่งเพื่อให้มัน balance แล้วก็หนังตาจะได้ไม่ตก
อ่า
เพราะว่าครั้งที่แล้วถ้าเกิดสังเกตดูหลังจากทำพูดแบบตามจะตีลง
อืม
ตาลงมันจะตีลงมันจะไม่ใช่แบบหน้าแบบเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยถือว่าหน้าคล้ายเมื่อก่อนมากเพียงแต่ว่าจมูกมันเล็กลงนะฮะก็คือผมทำ2อย่าง
อ่าอ่า อ่า
ก็คือแก้จมูกกับทำ Endotine พอใจมาก
แอนเดอร์ไท อืม
อันนี้คือถือว่าพอใจมากเพราะอย่างที่บอกก็คือตอนนี้เวลาไปไหนก็มีแต่คนถามว่าทำหรือยัง
อืม
เพราะว่ามันไม่มีแผล
อืม
มันไม่บวมมันไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าที่คุณเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับนี่คือบวมอยู่นะ
อ๋อ
นี่คือมันบวมอยู่นะครับแต่ว่ามันบวมจากข้างใน
อืมอืม
ตรงเนี้ยมันยังแข็งๆอยู่
อ่า
เวลาทานอาหารเผ็ดอะไรก็ยังมีแสบอยู่
อ่า
นะครับแต่ว่ามันอยู่ข้างในเพราะคือมันต้องรอประมาณ 3-6 เดือนถึงจะเห็นชัดเจนว่าพอมันรัดเข้าไปแล้วมันได้แค่ไหน
อืม อืม
ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณก๊อฟยังแบบว่ายังไม่พอใจจริงๆอะไรเงี้ยคุณหมอบอก2ปีมาแก้ใหม่
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าการ กูเหมือนศัลยแพทย์เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างนี้ครับถ้าหากว่าใครมีปัญหาเรื่องเนื้อทำจมูกตัวนี้มันเยอะเนี่ยไขมันเยอะแบบผมก่อนที่ทำเนี่ยนะ
เออ อืม
มันจะต้องเปิดแล้วคว้านเอาไขมันและพังผืดออก ซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำได้แบบ 100% ในทีเดียว
อืม
นะฮะมันจะต้องค่อยๆทำเพราะคือการขูดออกไปเนี่ยมันจะขูดสมมติว่าจาก
อืม
100% เขาอาจจะขูดแค่ 60% หรือ 50% ผมไม่รู้ว่าผมสลบอยู่ <laughs> นะครับเพราะนั้นคือคุณหมอบอกว่าถ้ายังไม่โอเคเนี่ยอีก2ปีมาแก้อีกรอบก็ได้เพราะว่าไม่สามารถจะขูดให้มันหมดทีเดียวจนเลียวไปเลย
อืม อืม
ได้ซึ่งผมก็ไม่โอเคอยู่แล้วผมไม่ได้อยากจะเลียวอะไรอย่างนั้นผมก็อยากจะดูจมูกมีทรงสิงโตอะไรของผมอยู่ เอาจริงมันก็ต้องมีเฟลนะคนเราถูกป่ะเพราะว่าคืออย่างที่บอกคือเราไม่ได้อยากจะเจ็บตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วอย่างที่เคยบอกไปนะครับคือมันอยู่ๆจะต้องไปนอนให้คนผ่าตัดคือมันแบบ
อืม
เฮ้ยมันใจเสียนะจะบอกให้แม้ทั้งครั้งนี้ก็เหอะครั้งนี้ไปผ่ารอบสองขนาดรอบสองนะใจคอยังไม่ดีเพราะว่าครั้งนี้มันเป็นการวางยาสลบ
อืม
กลัวไม่ฟื้นนะเอาจริง
อ่า
ใจคอก็ไม่ดีก็กลัวไม่ฟื้นก่อนเข้าไปในเอเจนซี่กับเมียเนี่ยสวดมนต์อย่างเลยนะหน้าห้องผ่าเลยอะไรเงี้ยเพราะเราก็แบบเราก็เราก็แอบไม่สบายใจอ่ะถ้าเกิดมันหลับไปแล้วมันหลับไปเลยทำไงวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นคือถ้าถามว่าจากทำครั้งที่แล้ว
อืม
ระหว่างทางเนี่ยมันไม่สบายใจอยู่แล้วเพราะมันรู้แก่ใจ
อืม
เพราะอย่างที่บอกเรา consult ตั้งแต่ทำมา8เดือน
อืม
ผมอยู่กับความกังวลในการทำอยู่ปีอีก4เดือนอะ
อืม
ว่าแบบเดี๋ยวปี4เดือนกูต้องทำแล้วกูต้องทำแล้วอะไรเงี้ยมันรอมันเรื่อยๆมาแล้วถ้าเป็นไปได้อยากผ่าตั้งแต่8เดือนแรกแล้ว
อืม อืม
อยากให้มันเสร็จๆไปให้มันผ่านโมเมนต์นี้ไปอะไร
อืม
ไม่เกี่ยวเพราะอย่างที่บอกคือเราก็ยังยืนยันอยู่ครับว่าคือคนในโซเชียลที่ชอบมาบูลลี่หรืออะไรเงี้ย
อืม
นี่น้องพี่ย้ำให้ฟังนะปี2022แล้วเขาไม่บูลลี่กันแล้วเชยไม่ทันสมัย
อืม อืม
เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือกฎหมายเขาออกมาแล้ว
อืม
เงินมีพอหรือเปล่าไปบูลลี่คนน่ะ
เออ
เนาะเพราะนั่นคือไม่เอาแล้วก็คือที่สำคัญคือผมบอกแล้วคือผมไม่ได้มองพวกนี้ว่าแบบ มีค่าอะไรในสายตาแล้วจริงคือเหมือนสัมภเวสีเอาจริงอ่ะผมต้องขอโทษพวกเหล่านี้ด้วยซ้ำว่าทุกครั้งที่ผมมีความสุขผมจะทำอะไรให้ดีขึ้นแล้วคุณเป็นทุกข์ผมขอโทษ
อืมอืม อืม อืม
นะครับขอโทษที่ทำให้คุณเป็นทุกข์จริงๆนะคุณจงปล่อยวางซะ
อ่า
เนาะผมอาจจะเคยไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อนก็ได้เช่นคุณอาจจะเคยเป็นจิ้งจกที่ผมเอาหนังกระติกไปดีดตอนเด็กๆเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออ พี่กอล์ฟกลัวโดนอีกไหมสมมติว่ารอบนี้เกิดอ่ะออกไปเสร็จแล้วมีคนอ่ะไม่อะไรอย่างเงี้ยกลัวโดนอีกรอบนึง
จะฟ้องนะคะ
ไม่กลัวก็บอกไปแล้วโพสไปตั้งแต่ก่อนไปทำแล้วแม่บอกแล้วหน้าผมไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ
อ่า
แม่บอกจะทำอะไรก็ทำไปเพราะนั่นคือเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพียงแต่ว่าเตือนเฉยๆเตือนเฉยๆว่าคือถ้าเกิดคุณมีเงินพอไหม
เออ อืมอืม
<laughs> คือจะบอกคือไม่ได้ว่าผมมาท้าทายอะไรคุณนะผมจะบอกว่าพอได้แล้วไม่ใช่แค่ผมคือปัจจุบันนี้เรื่องบูลลี่อ่ะคนเขามองไปแบบทำเพื่ออะไร
อืม อืม
คือคุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไหมปัจจุบันนี้เอาจริงนะในเรื่องการทำมาหากินในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องโควิดคุณเครียดกันไม่พอเหรอครับ
อืม
คุณอยากจะเอาเรื่องพวกนี้มาใส่ในหัวคุณเหรอ
มีข้อความบูลลี่ไหนที่พี่ก๊อฟรู้สึกแบบเออรับไม่ได้เลยจริงๆมัน
ไม่รู้อ่ะไม่ได้อ่านไม่ได้สนใจ
แย่ไป อ๋อ
โทษ
อืม
ข้าม
นะคือผมไม่ได้ว่าพวกคุณนะแต่ผมรู้สึกเสมอว่าทุกครั้งที่คุณเม้นอะไรพวกนี้มา มันเหมือน นะเดี๋ยวเขาดูแล้วพูดประโยคนี้ไปเดี๋ยวก็มากันอีก
เออ
ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าแต่คุณอาจจะเป็นยุง
เออ
ที่ผมเผลอไปตบ แล้วคุณก็โกรธแค้นอะไรอย่างเงี้ยหรอมาเกิดใหม่เป็นคนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ หรือคุณเป็นเห็บหมาแล้วผมไม่อยากให้หมาโดนกัด
เออ เออคือไม่ใส่ใจกับข้อความที่มันไม่ดี
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร เพื่ออะไรคุณพิมพ์มาคุณพิมพ์สนุกอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าวันนึงผมไปอ่าน แม่ผมเครียด
อืม
เมียผมโกรธ
อืม
แฟนกวินเขาจ่ายไปแล้วนะ300,000อ่ะ
อืม
มีตังค์ป่ะ
อืม